สบายดีค่ะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันอีกเหมือนเคย กับหัวข้อ อะไรที่อยู่ในใจเราเนี่ยคำตอบมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจเราเราอาจจะมีคำถามอยู่ในใจในบางเรื่องที่เรายังสงสัยหรืออยากได้คำตอบนะคะ เรามาดูกันว่าคำถามนั้นน่ะคำตอบมัน yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่ ไปดูสี่ตัวเลือกกันนะคะ วันนี้ ใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณนะคำถามที่อยู่ในใจ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ จะเป็นหัวข้ออะไรก็ได้ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวซิสจะดูให้ว่ามันใช่หรือเปล่า วันนี้มากันเยอะๆ สี่ตัวเลือกนะ เผื่อคุณจะมีหลายคำถามในเวลาเดียวกันนี้นะจ๊ะอ่าอะไรที่อยู่ในใจเราเป็นคำถามที่เราอยากรู้นะคะ คำตอบ yes หรือ no ไปดูกัน ต้องการหินเป็นตัวเลือกอีกไหมคะ ไม่ใช่หินสิ เพชรสีสี อ่า อ่ะ เดี๋ยว เอาเพชรมาให้เลือกนะคะ จะได้เลือกกันง่ายๆ ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง ตัวเลือกที่สองสีชมพู ตัวเลือกที่สามสีฟ้าอ่อนนะคะ และตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกสุดท้ายสีใสๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดูคำตอบเดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ อ่ะ สิ่งที่คุณถามอยู่ในใจ คำตอบมันใช่หรือไม่ใช่ กล่องที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูคำเฉลยกันนะคะ ไปดูตัวเลือกที่หนึ่งกันนะคะ เพชรสีเหลืองที่คุณเลือกนะคะ อ่า Oracle ของคุณสองใบนี้ ไปดูกันว่าคำถามที่อยู่ในใจคุณในวันนี้ ในค่ำคืนนี้ คำตอบมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ คุณวางแผนอะไรบางอย่างที่อยากจะให้มันสำเร็จนะคะ คุณมีแผนการในใจและคุณอยากจะบรรลุเป้าหมายให้มัน ให้มันไปถึงที่สุดน่ะ และคุณอยากรู้ว่าคุณจะไปได้ไหม แผนการเนี้ยมันจะสำเร็จไหมนะคะ โอ้ อุปสรรคเยอะอยู่แต่คุณยังไม่ท้อนะคะ คุณยังไม่ท้อ คุณยังยืนยันที่อยากจะไปต่อ คุณยังเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และคุณยังพยายามฮึดสู้นะคะ กับสิ่งที่คุณฝ่าฟัน ในเวลานี้ คุณอาจจะมีความเสียใจ คุณอาจจะมีความท้อแท้เป็นทุกข์ใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าทำไมมันไม่ได้ดั่งใจ เราพยายามทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ผลลัพธ์มันยังออกมาไม่เป็นที่น่าชื่นใจอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีคำถามว่าเนี่ยมันใช่เส้นทางที่ถูกต้องสำหรับคุณไหม นี่มันใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณไหม มันจะสำเร็จหรือเปล่า หน้าไพ่ออกมาเป็น อ่า The Emperor นะคะ แล้วก็เก้า เก้าไม้ บรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกของคุณในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกหดหู่ท้อแท้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันดูยังนิ่งๆอยู่ ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ แต่มันยังไม่จบนะคะ สิ่งที่คุณกำลังรอคอย สิ่งที่คุณกำลัง ตามหาอยู่เนี่ย หรือมี คำถามอยู่ในใจในเวลาเนี้ย มันยังไม่จบ มันอยู่ในกระบวนการที่จะไปต่อนะคะ และความเชื่อของคุณเนี่ย และความตั้งมั่นของคุณเนี่ย บวกกับคำอธิษฐานและความเชื่อที่คุณมีกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะ มันจะฝ่าฟันทำให้คุณไปถึงปลายปลายทางความสำเร็จได้นะคะ มาดู Oracle สำหรับคุณ ว่า Gate of Triumph มันเป็นประตูชนะ มันมีหนทางที่จะชนะได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ Success expand in your life นี่เลย จบด้วย The Emperor และก็ Gate of Triumph Transformation and Change ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดขัดใจ หลายๆอย่างมันหนักอึ้ง มันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณ คาดหวังซะทีเดียว คุณต้องลุย คุณต้องสู้ คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันคือเวลาเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเติบโต เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวผ่าน สิ่งที่อยู่ข้างหลังไปสู่สิ่งที่อยู่ข้างหน้า และสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้น อะไรที่คุณปรารถนา อะไรที่คุณ หวังไว้นะคะ มันจะประสบความสำเร็จ คำตอบสำหรับคุณของคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนี้คือ yes นะคะ ใช่ค่ะ คุณจะได้มัน สิ่งที่คุณถามมีคำตอบว่า yes ใช่ โอเค จบแล้วค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูตัวเลือกที่สองกันต่อนะคะ ตัวเลือกที่สองนะคะ เห็นเพชรสีชมพูและ Oracle สองใบนี้ อ่า ไปดูกันว่าคำถามที่อยู่ในใจคุณในเวลานี้ มันมีคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ คำถามที่อยู่ในใจของคุณในเวลานี้ มันมีคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ Queen of Coins ออกมาก่อนนะ Two of Cups King of Coins ว้าว ออกมาคู่กันเลย ถ้าคุณถามถึงความรักนะ คุณเป็นเนื้อคู่ตุน เป็นเนื้อคู่ตุตุนางันอีกแล้ว <laughs> คุณเป็นคู่กันนะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้พบกัน คุณจะได้เจอกัน ถ้าคุณถามถึงความรักนะ คำตอบคือใช่นะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ สิ่งที่คุณยังมองไม่เห็น สิ่งที่คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยสายตานะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกลึกๆในใจนะ คำตอบคือใช่นะคะ ออกไปในทาง positive นะ ทีนี้อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนไม่มีจุดจบ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เหมือนมันเป็นภาวะนิ่งๆเงียบงัน เหมือนมันเป็นภาวะที่แบบ เออ อะไรก็ไม่ค่อยก้าวหน้า ไม่ค่อยได้อย่างใจสักที อะไรมันก็เหมือนกับไม่ชัดเจน ไม่ ไม่รู้หนทางปลายทางสิ้นสุดจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณถามอยู่ในใจนะคะ คุณจะได้พบกับหนทางที่คุณต้องการนะคะ เพียงแต่เวลานี้มันอาจจะนิ่งนิ่งนิ่งนะคะ <laughs> นิ่ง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  เออ อารมณ์นั้นอะแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลัง work out ของมันอยู่ภายใต้ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่คาดฝันแล้วก็เรามองไม่เห็น แต่มันมีบางอย่างที่เกิดกระบวนการเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ความคิดหรือสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ในวันเวลาที่ผ่านไป และสิ่งที่คุณหมายตาหมายใจไว้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้นะ มันยังไปได้อยู่ มันยังไปได้เรื่อยๆนะคะ จะ yes หรือจะ no มาดูซิ Oracle บอกกับเรายังไง Ground and center เขาบอกให้คุณนิ่งๆไว้ <laughs> นิ่งๆไว้แล้วก็อย่าโลเล อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่ง give up นะคะ ให้ให้คุณมีกำลังใจนะ มีกำลังใจ ไปต่อด้วยความรู้สึกที่มีความหวังนะคะ ไปต่อด้วยความรักด้วยความหวังใจ แล้วก็ take action คืออย่านอนอยู่เฉยๆนะคะ เขาบอกให้ grounded เขาบอกให้ center คือเหมือน meditation เหมือนการอยู่นิ่งๆกับตัวเอง การเอาพลังงานชีวิตของตัวเองกลับมาสู่ตัวเองในเวลานี้ เพื่อที่คุณจะมี power มากขึ้น เพื่อที่คุณจะมีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็ take action นะคะ กับสิ่งที่คุณปรารถนา กับสิ่งที่คุณต้องการ กับสิ่งที่คุณถามถึงวาดไว้ ให้คุณลงมือกระทำด้วยนะคะ อย่ารอเฉยๆนะ นิ่งและลงมือทำนะคะ นิ่งและลงมือทำ มันจะประสบความสำเร็จได้นะ อะไรที่คุณหวังไว้เนี่ย มันจะ reach คุณได้ และ The Emperor ออกมาบอกว่าใช่ คุณจะได้นั่งบนบัลลังก์และคำตอบคือ yes นะคะสำหรับกลุ่มนี้นะ ไพ่ออกมาดีนะคะ แต่อาจจะช้าหน่อย คำตอบอาจจะมาถึงคุณช้าหน่อย แต่มันออกมาใช่ค่ะ yes แน่นอน โอเค เดี๋ยวไปดูคำตอบของกองที่สามกันค่ะ คำตอบกองที่สามนะคะ Oracle ของคุณสองใบนี้นะ อ่า เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง คำตอบสำหรับสิ่งที่คุณถามถึงในใจนะ มันมีคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ yes หรือ no ไปดูกันนะคะ ว้าว ใบแรกออกมาแล้ว Ace of Cups พลังงานของเพื่อนๆเราดีๆทั้งนั้นเลย สี่เหรียญ เจ็ดเหรียญ Page of Swords The Death โอเค คุณอาจจะลงมือทำลงทุนอะไรไปบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนด้านอารมณ์ความรู้สึกด้านกำลังกายกำลังทรัพย์ หรือความคิดจิตใจนะคะ คุณลงทุนไปกับอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากเห็นผล คุณอยากเก็บกอดมันให้ได้ คุณอยากเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ออกมาให้ได้ คุณเฝ้าเรียนรู้เฝ้าแสวงหา แล้วก็ พยายามต่อสู้เพื่อให้ได้มากับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เหมือนมันเกิดขึ้นในใจคุณแล้วว่า สิ่งเนี้ยคุณปรารถนาอยากได้มันมากๆ มีความ รู้สึกกับมันอย่างรุนแรงนะคะ มันเริ่มต้นมาดีแล้ว เหมือนทุกอย่างจะไปได้ดี แต่ว่ามันยังติดติดขัดขัดนะคะ ติดติดขัดขัดเหมือน อะไรมันไม่เป็นไปอย่างใจ และสิ่งที่ลงทุนไว้นะ่ะมันนิ่งเหลือเกิน นิ่งสนิท ไม่มีผลตอบรับอะไรกลับมา ความฝันที่คุณวาดไว้อย่างสวยหรูนี่จะเป็นยังไงต่อไป คุณพยายาม คุณเฝ้าหาข้อมูล คุณเฝ้า ต่อสู้กับสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น คุณทำดีที่สุดแล้ว พูดง่ายๆเหอะ คุณทำดีที่สุดแล้วกับทุกๆอย่างนะคะ แต่ผลลัพธ์มันออกมาเป็น The Death เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle ยืนยันกันนะคะ Protected by angels you are cherished by the angel คือ meditation to dig deep บางทีการที่สิ่งเหล่านี้มันจบลงนะ คุณอาจจะต้องกลับมาเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ กลับมาคิด กลับมาใคร่ครวญ กลับมาทบทวนสิ่งที่คุณคาดหวัง หรือคุณทำลงไป หรือคุณลงทุนไปนะคะ ว่า มันถูกทางแล้วหรือเปล่า มันใช่แล้วหรือไม่นะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังก้าวเดินอยู่ กำลังไปต่อในเส้นทางนี้ คำตอบของ กองนี้หรือตัวเลือกนี้นะคะ คือ no ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ กลับมาทบทวนนะคะ สิ่งที่คุณคิดคุณฝันคุณปรารถนา มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางสำหรับชีวิตของคุณ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ให้คุณรู้ว่าที่คุณไม่ได้สิ่งนี้ เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เขาปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ เพราะว่าถ้าเกิด มันเป็นไปอย่างที่ใจคุณปรารถนา มันอาจจะไม่ดีสำหรับชีวิตของคุณเองก็ได้นะคะ ให้คุณรู้ไว้ตรงนี้และเชื่อมั่นว่า คุณน่ะได้รับการดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานางฟ้าหรือแองเจิลของคุณนะคะ บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราปรารถนาแต่ เพื่อชีวิต ของเราที่ดีที่สุดนะคะ จะได้สิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่สิ่งนี้ได้มามันอาจจะไม่ดีสำหรับคุณ โอเคไหม คำตอบสำหรับคำถามของคุณในข้อนี้ก็คือ no ไม่ใช่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกองที่สี่ต่อค่ะ กองที่สี่นะ เพชรสีใสๆนะคะ ตัวเลือกของคุณที่เลือกมา คำตอบที่อยู่ในใจคุณนะ หาคำตอบสิ ใช่หรือไม่ใช่ yes หรือ no นะคะ ไปดูกัน ใช่หรือไม่ใช่ yes หรือ no พลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ คำตอบจะเป็นยังไงคะ ขอออกมาให้รู้ เพื่อจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตและการตัดสินใจนะคะ มีสุขมีทุกข์ คละเคล้าประปนกันไปนะคะ ในคำถามนี้ อ่ะ คำถามที่คุณถามถึงนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบ จดจ้องมองดู หาคำตอบกับอะไรบางอย่างที่คุณอยากรู้นะคะ สิ่งที่ลึกลับอยู่ในใจค้นหายังไงก็หาคำตอบไม่ได้ หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ หา evidence หาหลักฐาน หาเหตุผลอะไรไม่ค่อยได้เลย คุณเลยรู้สึกเป็นทุกข์ใจ แล้วก็รู้สึก เสียใจหรือแอบน้อยใจอยู่เนืองๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ คุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือหรือการ support ทางชีวิตและจิตใจจากอะไรบางอย่าง ใครบางคนหรือสถานการณ์ คุณอยากจะไปต่อได้ คุณอยากจะ เอ่อ มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้อะไรอยู่บางอย่างในชีวิตของคุณนะ ท่ามกลางความยากลำบากหรือท่ามกลาง ท่ามกลางความทุกข์ยากที่คุณเผชิญอยู่หรือความสับสนในหัวใจหรือความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคลียร์ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร ในเส้นทางที่คุณปรารถนาในความคิดที่คุณคิดหาคำตอบให้กับสิ่งที่คุณถามอยู่ในใจเวลาเนี้ย คุณกำลังเรียนรู้และสิ่งบทเรียนที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเติบโตมีความสุข และชีวิตในวันข้างหน้าจะ expand คือแบบว่า เติบโตก้าวหน้า มีความสุขขยายแผ่ไพศาลไป มากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นเวลาที่คุณต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับ ความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย และในขณะเดียวกันคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วย อาจจะเป็นการยกโทษ อาจจะเป็นการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ใครบางคนนะคะ ที่เขา อยากให้คุณทำให้นะ และคุณความเสียใจหรือความโศกเศร้าของคุณอาจจะทุเลาเบาบางลงนะคะ ความสุขรออยู่ในวันข้างหน้านะ ทีนี้มาดูว่า Oracle ของคุณ surrender to the journey release control อ่า บางทีความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณพยายามควบคุมสถานการณ์ให้มันเป็นไปอย่างใจคุณนะคะ และถ้าอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างใจเหมือนกับว่าคุณควบคุมมันไม่ได้คุณก็เริ่มเป็นทุกข์ Oracle ออกมาบอกสองใบเนี้ย พูดไปในทางเดียวกันเลย โอ้แล้วมีเรือเหมือนกันด้วย Go with the flow ตลกมากเลยอะไพ่มันออกมา confirm กันเอง Go with the flow ก็คือ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม สิ่งที่มันควรจะเป็น หรือปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเวลาของมันเอง ในรูปแบบของมันเองนะคะ คุณไม่สามารถไปควบคุมให้ใครคิดอย่างคุณได้ คุณไม่สามารถไปควบคุมสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองอะ พอคุณพยายามควบคุมอะคุณจะเหนื่อย และคุณก็จะรู้สึกท้อแท้เป็นทุกข์ใจนะคะ ให้คุณเรียนรู้ที่จะ go with the flow ก็คือปล่อยให้มันเกิดขึ้น ค่อยๆเปิดเผยขึ้นตามเวลาตามครรลองของมันเองนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขแท้นะ ความสุขแท้และการเติบโตของชีวิต ถามว่า คำตอบที่มีอยู่ในใจคุณเนี่ยมัน yes หรือ no ขอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ห้าสิบห้าสิบ มันอาจจะเกิดขึ้น ในด้านดี แต่อาจจะไม่ได้ใช่อย่างใจของคุณ โอเคไหม หรือ มันอาจจะ turn out ออกมา ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะดีสำหรับชีวิตคุณ finally แล้ว whatever อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนดีเสมอสำหรับคำตอบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะล้วนดีเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย สิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ถามอยู่ในใจเนี่ยคำตอบ ใช่หรือไม่ใช่ ขอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เราไม่สามารถตัดสินตรงนี้ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีในวันเวลานี้ เพราะว่า อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจคุณในวันนี้ มันอาจจะดีสำหรับคุณในวันข้างหน้าก็ได้ นะคะ โอเค คำตอบสำหรับคุณคืออย่างนี้นะ จบแล้วค่ะวันนี้และกลับมาเล่นกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ